นิวเคลียร์เปิดใจแยกทาง ดีเจเพชรจ้า ยืนยันไร้มือที่สาม เป็นที่จับตาและเป็นห่วงสำหรับแฟนๆเป็นอย่างมาก สำหรับข่าวคราวครอบครัวของดีเจเพชรจ้าและภรรยาสาวนิวเคลียร์ ที่ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับว่ามีปัญหาในครอบครัวจริง แต่ทั้งคู่ก็พยายามประคองแก้ปัญหากันมาและเร็วๆนี้นิวเคลียร์ได้โพสต์ชวนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการหย่าร้าง โดยโพสต์ภาพหนังมาเรียเก้สตอรี่พร้อมด้วยข้อความว่า คนที่รักกันมากรู้จักกันดีที่สุดใช่ว่าจะอยู่ด้วยกันได้เสมอไป ชีวิตแต่งงานมันไม่ได้สวยหรูไปซะทุกคู่ แต่การหย่าร้างก็ไม่ได้แย่ไปซะหมด และแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงแล้ว แต่ความรักความห่วงใยก็อาจจะคงอยู่ตลอดไป อีกทั้งความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ล่าสุดทางภรรยานิวเคลียร์หรรษาได้เปิดใจถึงครอบครัวนิวขอพูดตรงนี้ทีเดียวนะคะ ตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้าเราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ หลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกันไม่ได้มีเรื่องมือที่สามพี่เพชรดีกับนิวมากเป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้าเรารักกันมาตลอดแต่บางครั้งความรักมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณครอบครัวพี่เพชรที่เอ็นดูนิวมาตลอด โดยเฉพาะครอบครัวของนิวที่เข้าใจและเป็นพลังให้นิวมาเสมอ รักมากทางด้านฝ่ายชายอย่างดีเจเพชรจ้าได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมด้วยการโพสต์คลิปตัวเองพาลูกชาย น้องไทก้าออกมาซื้อของ
ไปเลือกขนมกันเลยให้จุใจ เข้าไปลูกอ่ะ เอาครับ โอ้โห ได้อะไรมาลูก
ยามี่
แล้วได้ไปซื้อของให้มามี
สำหรับสาวอุ้มลักขณาที่คอยเคียงข้างน้องสาวนิวเคลียร์ตลอดมา ก็ได้โพสต์ภาพคู่ของตนเองและน้องสาวลงในอินสตาแกรม สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอพี่สาวคนนี้รักและเป็นกำลังใจให้เสมอตลอดมาและตลอดไป ขณะที่แฟนๆแห่เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันล้นหลาม